สวัสดีครับลูกค้าทุกท่าน มาเจอกับทางร้านของเราอีกแล้วนะฮะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มือสองรุ่นเดียวเท่านั้น และกางเกงที่ร้านเราขายจะเป็นกางเกงกางเกงที่คัดหัวผ้าหรือคัดหัวกระสอบมาแล้วเท่านั้นนะฮะ ดูกางเกงตัวนี้นะครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆนะครับลูกค้าขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบหก แอล สามสิบสี่นะฮะขนาดวัดจริง เอว สามสิบเจ็ด ยาวทั้งตัว สี่สิบห้าจุดห้า ปลายขา แปดจุดเจ็ด Made in ปากีสถานราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นสีบลูยีนเข้มๆเลยนะลูกค้า กางเกงตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆครับผมใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนฮะผ้าหนาๆแน่นๆนะฮะผ้าแน่นแน่นๆหนึบๆนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม เนี่ยนะฮะให้ดูสีด้านหน้าด้านหลังอีกทีนะครับเป็นรีวายพรีเมียมนะฮะที่ คาดเอวตัวนี้จะสกรีนไว้ให้รีวายพรีเมียมนะฮะก็จะมีคุณสมบัติพิเศษของของทางรีวายนะฮะ เนี่ยนะฮะเป็นงานปากีสถานนะครับลูกค้า ขนาดวัดจริงเอวสามสิบเจ็ดยาวทั้งตัว สี่สิบห้าจุดห้า ปลายขา แปดจุดเจ็ด ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ตรงไซส์ลูกค้าท่านไหนนะฮะ ขอดูรหัส สิบห้า กับทางแอดมินได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ได้เลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูงานปลายขากันนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูปลายขานะลูกค้านะ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขา เดิมๆเลยนะฮะเดิมๆจากโรงงานอีกหนึ่งตัวนะฮะ เนี่ยนะฮะกางเกงตัวนี้ไม่มีการตัดเย็บมานะฮะ เป็นงานปลายขาเดิมๆแล้วก็เย็บแบบลูกโซ่นะฮะ ถ้าในกรณีเย็บแบบลูกโซ่แบบนี้นะครับ ลูกค้าก็คือว่าเครื่องจักรเขาเนี่ย จะต้องเป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรมหรือว่าโรงงานใหญ่ๆเท่านั้นนะฮะถึงจะมีนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่ตามตามร้านเย็บผ้าตามชุมชนทั่วไปจะไม่มีจักรเย็บลูกโซ่ได้นะเพราะว่าราคาจะค่อนข้างจะสูงนะครับ ลูกค้าอันนี้เป็นอีกหนึ่งเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันครับ เรื่องเย็บปลายขานะฮะ เป็นงานบลูยีนเข้มๆผ้าหนาๆแน่นๆนะฮะกางเกงตัวนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับลูกค้า ลูกค้าสามารถติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ได้เลยนะครับ สภาพเข้มๆสวยๆอย่างนี้นะฮะที่จะผ่านเข้ามาในบ้านเราก็ ถ้าตาม ตลาดทั่วไปก็ค่อนข้างจะหายากอยู่ครับเป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง ครับ ป้ายหนังแท้ด้วยนะฮะแล้วก็มาดูรายละเอียดด้านในกันนะฮะว่าจะมีอะไรให้ดูบ้าง เก่งตัวนี้นะฮะ กระเป๋าในซ้ายครับเช่นเคยครับ สกรีนฉลองร้อยปีก็จะมีสกรีน ห้าศูนย์หนึ่ง ด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะ เป็นรีไวพรีเมียมนะฮะตัวนี้ ก็จะมีป้ายเลสแบทนะฮะป้ายเลสแบทก็ จะมีแถบ silver อยู่ ที่ขอบป้ายนะฮะเราใช้กล้องส่องพระส่องดูเราจะเห็น ตัวย่อของบริษัทผู้ผลิตนั่นเองตัว แอล เอส แอนด์ Co นะฮะก็ย่อมาจาก Levi Strauss and Co นั่นเองนะครับลูกค้า แล้วก็จะเป็นรุ่นป้ายแคร์ป้ายแคร์ก็จะเป็นรุ่นป้ายแคร์สี่ใบนะฮะ ใบที่หนึ่งก็จะบอกที่มามาว่า made in อะไร made in ปากีสถานนะครับ ใบที่สองยาวๆนี้ก็จะบอกวิธีเก็บดูแลรักษาแล้วก็ใบที่สามรายละเอียดยิบ ใบที่สี่ก็จะบอกวันเดือนปีที่ผลิตเลขรหัสสถานที่ผลิตขนาดไซส์ ขนาดไซส์จะต้องตรงกับที่ป้ายหนังตรงนี้นะฮะตัวนี้เป็นป้ายหนังแท้นะครับลูกค้า แล้วก็จะมี P เลขที่ใบ พี โอ สั่งซื้อสั่งจ้างหรือสั่งผลิตนั่นเองนะฮะ กางเกงยีนตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มๆตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจกันมาโดยตลอดขอบคุณครับ